เห็นที่ถูกต้อง เช่น เห็นกรรม เห็นผลของกรรมก็คือเป็นความเห็นอย่างหนึ่งที่ควรจะมี สัตว์มีกรรมเป็นของของตน มนุษย์มีกรรมเป็นของของตน แน่นอนมนุษย์มีกิเลส สัตว์มีกิเลส มนุษย์มีความอยาก สัตว์มีความอยาก ผลแห่งการไปเป็นสัตว์ เพราะเหตุแห่งการกระทำที่เขากระทำในขณะที่เป็นมนุษย์ ผลแห่งการที่สัตว์ถูกฆ่า เพราะเหตุแห่งการที่มนุษย์เคยฆ่ากันไว้ แล้วไปรับผลอย่างนั้น มันสมเหตุสมผลกับการที่จะต้องถูกฆ่าคืน และได้รับผลอย่างนั้นคืน การถูกฆ่าคือการชดใช้กรรมทุกครั้ง และการชดใช้กรรมทุกครั้งของสัตว์ คือการหมดไปของวิบากที่เขาจะได้รับทุกคราว ไม่อย่างนั้นเขาจะเป็นสัตว์อย่างนั้นตลอดถ้าไม่ถูกฆ่า การตายเองของสัตว์ มันคือการตายธรรมดา แต่มันก็ไม่ได้รับการตายแบบถูกมีวิบากในการรับผล เขาก็จะเกิดเป็นสัตว์อย่างนั้นอ่ะยาวนาน แต่การถูกฆ่าทุกครั้ง มันคือการชดใช้กรรมและวิบาก อย่างเช่นแพะตัวหนึ่งที่เขาเคยเป็นพราหมณ์ฆ่าสัตว์เข้าสู่หลักประหาร แล้วทำให้แพะตัวนั้นถึงคราวที่เป็นต้องถูกไปพราหมณ์ที่ไปเกิดเป็นแพะใช่ไหมล่ะ ต้องชดใช้เป็นเข้าสู่หลักประหารเนี่ยถูกฆ่าห้าร้อยชาติ ชาติที่ห้าร้อยเขานึกได้ว่าเขาจะต้องตายในวันนี้แน่นอน เพราะว่าเป็นกรรมที่เขาต้องชดใช้ให้ถึงที่สุดแล้ว เขาก็เลยเดินไปหานายพราหมณ์เพื่อให้เข้าสู่หลักประหารในการตัดคอเขาบูชาพระผู้เป็นเจ้า แล้วเขาก็ดีใจในการที่จะถูกฆ่า แล้วเขาก็จะพ้นจากกรรมวิบากที่จะเกิดเป็นแพะ เขาจะได้ดีใจที่เขาจะได้เป็นมนุษย์ ทีนี้ก็บอกอ่ะถ้าไม่มีการฆ่าตั้งแต่แรก การการชดใช้ในการเป็นสัตว์ก็จะไม่มีใช่ไหมล่ะ เมื่อมนุษย์มีกิเลส แล้วกิเลสทำให้มนุษย์แยกแยะถูกผิดไม่ออก ดีชั่วไม่ได้ แล้วกิเลสก็นำไปสู่การกระทำอะไรบางอย่างที่เป็นความผิดพลาดโดยตัวของมนุษย์เอง ฉะนั้นปัญหาจึงไม่ใช่อยู่ที่มนุษย์ แต่ปัญหาอยู่ที่กิเลส ถ้ามนุษย์ดับกิเลสได้ ปัญหาเหล่านี้ก็ยังไม่เกิดขึ้น ฉะนั้น ฆ่าหรือไม่ฆ่าจึงไม่ใช่ปัญหา เพราะทุกคนมีกรรมเป็นของของตน สัตว์มีกรรมเป็นของเขา ผู้กระทำก็มีกรรมของเขา คนที่ฆ่าจะได้รับผลกรรมแห่งเขากระทำ มันจะสมเหตุสมผลและ สมดุลกันอย่างนี้แหละ ไปตลอดกาล พอเข้าใจไหม นอกจากคนที่ดับกิเลสแล้วแล้วออกไปจากวัฏจักรนี้ นั่นแหละคือผู้พ้น